สวัสดีค่ะ มาพบกับกินอยู่แบบบ้านๆ Preeya Channel ค่ะ พี่น้องมื้อสภาพไม่เฮ็ดกับข้าวค่ะ เมนูมื้อนี้เป็นอาหารอีสานบ้านเฮาค่ะ พี่น้องจะพามาอ่อมเครื่องในไก่นะคะก็จะมีเนื้อไก่ผสมอยู่ดอกค่ะ พี่น้อง สองสาม ชิ้นเนาะค่ะอ่อมเครื่องในไก่ใส่บักบวบใส่ผักชีลาวค่ะใส่ผักอีตูค่ะ พี่น้องมื้อนี้มาแบบมืดๆเลยนะคะเพราะว่าครัวยังบ่แล้วคือเก่าค่ะส่วนผสมก็จะมีเอ่อพริกแกงเนี่ยนะคะพี่น้องตะไคร้หอมแดงกระเทียมพริกสดนะคะตำเหมือนเก่าเหมือนเดิมค่ะ ก็จะมีบวบหอมค่ะบวบบ้านเฮาค่ะพี่น้องผักชีลาวผักอีตูแล้วก็เครื่องในไก่ค่ะพี่น้องมาค่ะมาลงมือเฮ็ดกันเลยจ้าเหมือนเก่าเหมือนเดิมค่ะคั่วพริกแกงก่อนค่ะพี่น้องให้หอมก่อนค่ะ พริกแกงของย่ามันนี่โขกหยาบๆเด้อค่ะพี่น้องบ่บ่ต้องการให้มันละเอียดเกินไปค่ะนี่ค่ะ อันนี้คือตั้งใจโขกแบบนี้เด้อค่ะพี่น้องผู้ใดมักแบบละเอียดก็ เอาละเอียดเลยก็ได้ค่ะ หลังจากนั้นเติมน้ำลงนิดนึงค่ะ พี่น้องเอ้ยยามใดครัวเยาสิแล้วน้องสางสามมือเฮ็ดหยุดอาทิตย์นึงเฮ็ดสามมือหยุดอาทิตย์นึงค่ะพี่น้อง ผู้เฮาเฮ็ดข้าวกินทุกมื้อ เฮ็ดบ้านหลังนี้มาสามเดือนเฮ็ดบ่ได้แล้วค่ะพี่น้อง เซ็งหลายเอาละค่ะพอเริ่มหอมค่ะใส่เครื่องในไก่ที่เฮาล้างทำความสะอาดแล้วเรียบร้อยลงไปค่ะ ผักอีตูลงไปนำบ่เป็นหยังค่ะ อดสาเบิ่งไม่ได้ค่ะเบิ่งแบบมืดๆค่ะพี่น้อง รวนไก่ให้สุกค่ะเมนูนี้ของเยานี่สิเน้นเครื่องในไก่นี่เด้อค่ะพี่น้องส่วนตัวไก่นี่บ่ค่อยเน้นปานใดค่ะ นี่ค่ะรวนไก่ให้สุกก่อนค่ะพี่น้องค่อยเติมอย่างอื่นลงไปเนาะค่ะ นี่ค่ะพอไก่เริ่มสุกค่ะพี่น้องเติมน้ำลงไป ของข้าวมื้อนี้เป็นออมนะคะพี่น้องเดี๋ยวก็จะเติมแค่พอถ่วมนะคะจะบ่ได้เติมเป็นแบบว่า น้ำแกงนะคะ นี่ค่ะเดี๋ยวรอให้น้ำเดือดจะข้าวนึงค่ะพี่น้อง หลังจากน้ำเริ่มเดือดค่ะใส่ผงปรุงรสค่ะใส่ลงไปเลย ตามด้วยน้ำปลาร้าค่ะพี่น้อง ปลาร้าแบบ original แบบบ่ได้ปรุงสำเร็จค่ะมาจากบ้านเฮาเลยค่ะ ใส่ไปสองทัพพีนะคะอันนี้พวกความชอบเด้อจ้าพี่น้องผู้ใดบ่มักกินปลาร้า หลายก็บ่ต้องใส่หลายคือเหย้าเด้อ นี่ค่ะ หลังจากนั้นค่ะก็ต้มไปเรื่อยๆค่ะให้ไก่เฮาสุกนะคะพี่น้องส่วนบวบนะคะกับผักต่างๆค่อยใส่หลังจากไก่สุกแล้วค่ะพี่น้อง ช้อนฟองออกหน่อยนึงค่ะ นี่ค่ะ ช้อนฟองออกจักหน่อยนึง พอไก่เฮาเริ่มสุกค่ะพี่น้องทีนี้เติมบวบลงไปเลยค่ะ พี่น้องจะเห็นว่าเฮ็ดได้หลายกินจักมื้อกินจักคนกินกันสามคนค่ะพี่น้องแต่ว่ากินหลายคาบนะคะเพราะว่าครัวมันบ่ได้แล้วก็เลยจำเป็นต้องเฮ็ดแบบว่าหลายๆเทื่อเดียวเลยค่ะพี่น้อง ไปเฮ็ดครัวในบ่ได้ค่ะเขาเจ้าเหม็นแต่ในเราเหม็นปลาแดกปลาร้าใส่พริกโดดลงไปค่ะ เอาละค่ะเดี๋ยวรอให้น้ำเดือดโอ้ยใส่บวบหอมลงไปหอมๆค่ะพี่น้อง ปกติเมนูนี้จะชอบใส่ขมิ้นนะคะพี่น้องแต่ว่าบ่มีนะคะก็เลยบ่ได้ใส่จากนั้นใส่ชูรสลงไปค่ะ ใส่หลายแซ่บหลายใส่เบิดซองค่ะพี่น้อง ค่ะเดี๋ยวลวกล่อให้บวบสุกจะข้าวนึงค่ะ พอบวบเริ่มสุกค่ะพี่น้องใส่ผักอีตูใบแมงลักนะคะกับผักชีลาวลงไปค่ะ นี่ค่ะ แล้วก็ปิดท้ายด้วยข้าวคั่วค่ะหอมๆใส่ลงไปเลยค่ะพี่น้อง ใส่หลายมันก็จะเป็นคือข้าวเบื่อด้วยค่ะพี่น้องใส่ให้พอดีพองามนะคะ อุ้ยหอมหวนๆพี่น้องเอ้ย เอาละค่ะแค่นี้ก็เป็นอันเสร็จค่ะพี่น้องออมเครื่องในไก่ใส่บักบวบใส่ผักชีลาวค่ะพี่น้องมาค่ะเดี๋ยวจะไปตั้งมองแจ้งๆให้เบิ่งบ่ต้องชิมให้ยุ่งยากค่ะพี่น้องย่อเฮ็ดกับเขาจนชินแล้วหูเลยว่าแซ่บค่ะพี่น้องนะคะเดี๋ยวไปตั้งมองแจ้งๆออกจากครัวก่อนค่ะพี่น้องตอนนี้มันมืดแห้งค่ะ แล้วล่ะค่ะพี่น้องออมเครื่องในไก่ค่ะใส่บักบวบใส่ผักชีลาวหอมๆค่ะพี่น้องกำลังหอนๆควนหวนๆค่ะอันนี้อย่าเอามาตั้งข้างนอกให้เบิ่งนะคะพี่น้องในครัวมืดแห้งค่ะเพราะว่าบ่มีไฟนะคะพี่น้องนี่ค่ะเครื่องในไก่ล้างทำความสะอาดอย่างดีค่ะพี่น้องแล้วก็บวบหอมบ้านเฮานะคะซื้อมาจากตลาดนี่แหละค่ะพี่น้องแล้วก็ผักชีลาวโอ้ยใส่เข้าไปค่ะใส่ข้าวคั่วหอมๆลงไปแซ่บเป็นยังค่ะพี่น้องนะคะตำบักหุ่งเผ็ดๆอีกจักครกนึงข้าวเหนียวหอนๆแค่นี้ก็เอาอยู่ค่ะพี่น้องอาหารบ้านเฮากินยามใดก็แซ่บนะคะพี่น้องนี่ค่ะ เฮ็ดกระทะใหญ่ๆสิค่ะพี่น้องกินหลายมื้อเด้อค่ะกินหลายคาบค่ะพี่น้องเนาะค่ะกินกันสามคนนี่แหละค่ะพี่น้องเพิ่นเปิดเพิ่นถามมาว่ากินจักคนก็เฮ็ดหลายแท้เพราะว่าเฮาครัวเฮาบ่ค่อยมีเนาะค่ะก็เลยต้องเฮ็ดเฮ็ดเดียวแล้วอุ่นกินค่ะพี่น้องเนาะค่ะนี่แหละค่ะชีวิตในกรุงเทพค่ะพี่น้องความแซ่บอยู่ที่เอ่อเครื่องในไก่ที่เฮาคั่วก็ได้ค่ะพี่น้องคั่วให้สุกให้บ่มีน้ำเลือดน้ำหยังค่ะพี่น้องแล้วค่อยเติมน้ำลงไปรับรองว่าจะไม่มีความคาวเลยค่ะพี่น้องถ้าเฮาเอาลงไปแล้วก็เติมน้ำเลยเครื่องในไก่เฮาคาวค่ะจะมีกลิ่นสาบกลิ่นคาว หรือสำหรับพี่น้องบางคนบ่ชอบแบบนั้นนะคะพี่น้องลวกออกก่อนก็ได้ค่ะของเย้าใส่ทั้งเครื่องในไก่แล้วก็น่องไก่สองน่องค่ะพี่น้องเพราะว่าเอาเนื้อเอาหนังใส่ไปน้ำเพราะว่าปลาเราจะได้กินได้เนาะค่ะพี่น้อง นะคะขอบคุณหลายๆทุกผู้ทุกคนที่เขามารับชมค่ะมากดไลค์กดแชร์กดติดตามให้ขอบคุณกำลังใจเด้อจากพี่น้องตอนนี้ก็อดซาเบิ่งเย้าไปก่อนเด้อค่ะพี่น้องเพราะว่าอิหยังกับบ่ทันเต็มร้อยครัวข้างก็ อพยพออกมาไว้ข้างนอกเบิดค่ะแล้วไฟฟืนในครัวก็บ่มีค่ะพี่น้องนะคะขอบคุณหลายๆที่เขามารับชมมาค่ะมากินข้าวด้วยกันค่ะพี่น้อง อ่อมเครื่องในไก่ใส่บวบหอมแล้วก็ใส่ผักชีลาวค่ะ